โอเคครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มแบกแรงค์คนใน 4v4 นะเนื่องจากมีน้องคนหนึงขอมานะเว้ยซึ่งจริงๆผมก็อยากทำแหละโอเค ไม่มีนะคนดูดิเนี่ยอาจจะเพราะผมเล่นเช้าด้วยไงเอามีเฉยเลยเอ้างง โอเค เอาเขาออกไปแล้วโอเคกว่าจะได้เล่นนะทุกคน มาเกมนี้ผมจะมาแบกโชว์นะซึ่ง 4-4 เนี่ยจริงมันเป็นการลงที่ผมมองว่าง่ายมากๆเลยคือมันแบบเขาเรียกว่าไงมันแบกได้ง่ายง่ายกว่าแรงปกติอะนะ ซึ่งคลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้ยาวเท่าไหร่ผมก็จะเล่นให้ดูสัก2เกมแล้วกันนะทุกคน ถ้าไม่แพ้นะ <laughs> โอ้โหเพื่อนเรามาตรงนี้หมดเลยว่ะ โดนเหรอเมื่อกี้ skill นี้เนี่ยผมเห็นนักแข่งใช้ค่อนข้างเยอะนะอุ้ยผมโดนยิง ตรงไหนอะ อ๋อโอเคผมเจอแล้ว โอเค12โอ้โห โอ้โหดาวไปแล้วครับทุกคนเพื่อนเรา
First blood.
เฮ้ยเกิน หน้าบนนี้ก็น่าจะมีนะคน โอเคเพื่อนเราเปิดโคโน่ไปละเราไปชาร์จเขาเลยแล้วกันนะ โอเค รอก่อนเพื่อน นี่ทุกคนโคตรเจ็บโคตรเจ็บ มาดิ เจ็บสวย รีบซ้ำกันครับทุกคนอุ้ยเดี๋ยว มาดิ มาดิ อุ้ยเดี๋ยวเอาเราไปล็อกตัวไกลทำไมเฮ้ย โอ้โหเกม เอาไปล็อกตัวไกลเฉยเลย <laughs> อะไรวะเนี่ย เสียดายว่ะทุกคน 1-3 เสร็จไปเพื่อนโอเคไม่เป็นไรทุกคนแล้วอ่อนให้ก่อนไงงั้นถ้าเมื่อกี้เป็นแบบ USP 2กระบอกนี่ผมเก็บหมดเลยเนี่ยนี่เป็นไงโม้ไปหนึ่งทีนะทุกคนหยอกเล่นนะเว้ย <laughs> โอเคตอนนี้ผมมาเป็นวัยรุ่นยิงหัวดีกว่า ดีเซิร์ตไปเลยนะเกมนี้เนี่ย เฮ้ยนั่นน่ะ โอ้โหยังไม่ทันว่ะ เพื่อนเราโดนยิงเหรอทุกคน อู้เดี๋ยว ผมว่าผมต้องใช้ skill นี้จริงๆนะทุกคนไอ้โดรนเนี่ยนะไอ้บน เฮ้ยโคโน่เอ้ยไม่ใช่โคโน่ไอ้วอลไม่มี โอ้ทุกคนผมไม่ได้ซื้อดูกันดิ โอ้โหผมลืมซื้อไอ้วอลอะไรวะเนี่ย เกิน 1-3 ไปเพื่อน เมื่อกี้ก็คนนี้แล้วบ้านเหลือรอด 1-3 ทุกคน
Triple kill.
โอ้โหโดนปาดกลางอากาศเลยเหรอวะ ไม่น่าใช่คนด้านบนน่าจะเล็งหัวได้อะไรประมาณนั้นนะเฮ้ย 2-0 แล้วว่าผมต้องเอาจริงละเดี๋ยวเกมนี้ผมฉายเองเพื่อนๆอยู่ในฐานไปเลย เกมนี้ผมเอาจริงละ โอเคซื้อแม็กซิบเลยแล้วกันนะงั้นน่ะปืนโกงอะไรอย่างเงี้ย เขายังไม่โผล่สักตัวเลยนะคนเอ้ยนั่นหน้านี่ไงมาแล้วนะ โอ้เราโดนยิงดาวไปแล้วทุกคนมาดิ โอ้โหนั่นโคตรเร็ว ดาวหนึ่งแล้วนะคนเหลือ 3-3 เขาตอนนี้ อยู่นี่แบบนี้เรียบร้อยเอ้ยนี่ผมฆ่าป่ะหรือเพื่อนฆ่าวะ
Double kill.
โอเคผมยิงอยู่ ถึงอยู่ซ้ายมือป่ะทุกคนเฮ้ยไงมาแล้ว อู้เดี๋ยว มาดิ มาดิ เฮ้ย สวยเพื่อนนึกว่าจะไม่แตกแล้วนะ โอเคสุดท้ายครับทุกคน ซึ่งก็น่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรนะคนขอเก็บของแล้วกันนะอุ้ยเดี๋ยวเป็นไกลสวย เอาเพื่อนเข้าไม่ได้จริงดิ เดี๋ยวต้องไปช่วยเพื่อนละโอเค นึกว่าจะข้ามไม่ได้นะ ไม่ไงผมบอกแล้วเกมนี้ผมเอาจริงนะ เกมนี้ผมวิ่งนำเลยทุกคนไงผมแบกแรงแพทด้วยเนี่ยใช่ปะเพื่อนเราน่าจะแรงแพทนะถ้าจะไม่ผิดนะทุกคน โอเค ไม่มีลูกซองเลยทุกคนแต่น่าจะมีระเบิดอยู่ผมซื้อมา โอเค วิ่งนำเลยทุกคนเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวลูกซองไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะเว้ยเพราะว่าแบบเป็นโลโก้ไง เดี๋ยวเราต้องโยนระเบิดไปเช็คก่อนนะเมื่อกี้ด้านล่างมีนะคนผมเห็นละตรงบันไดนะเห็นปะ แล้วเขาวิ่งมาเหรอทุกคน ว่าไงมาจริงด้วยวะหนึ่งตัว เป็นอะไรวะมาดิ ดาวหนึ่งอู้เดี๋ยว มาอยากจะวัดใช่ไหมเพื่อน ไม่โผล่ เรียบร้อยผมนี้ก็หัวแตกอุ้ยเดี๋ยวมาดิ สวยดาวสาม ใช่ผมแบบตัวที่สามผมแบบเขาเรียกว่าไงตัวเพื่อนรักตลอดเลยนะ ไม่ใช่ตัวเพื่อนรักหรอกคือแบบยิงไม่ทันอุ้ยได้ไงด้านหน้ามาดิผมเก็บสาม เรียบร้อยเป็นไง ไงผมเอาจริงนะทุกคนปืนนี้มันโกงนะเว้ยแม็ก10เนี่ยนะ ผมอยู่ตรงนี้นี่ไม่มีคนมาเลยทุกคนมีแต่เขาไปฝั่งนู้นหมดเลยว่า บอกว่าไฟนะคน ให้ไฟใหญ่จะขาดผมยังไงเพื่อน ไฟใหญ่ขาดผมไม่ได้นะนี่ไงไฟไม่รอผมไง โอเคกำลังไปเพื่อน ด้านล่างก็มีนะคนผมเห็นละ ไม่โดน1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดอีกเม็ดนึงสวย ด้านหน้าก็มีครับทุกคนวิ่งชาร์จเลยนะไม่กลัวลูกซองเลยเว้ยตัวนี้เนี่ย มาดิ อุ้ยกับแตก ผมมา ดาวหนึ่งมาดิ อุ้ยด้านหลัง มาดิ อุ้ยเข้าหัวนะ ผมมาเพื่อน ผมก็แตก เรียบร้อยเก็บไป3นะเกมนี้ ผมไม่เปลี่ยนด้วยทุกคนผมใช้แม็ก10จนจบเกมด้วยนะ ปืนมันโกงด้วยทุกคนแม็ก10เนี่ยลั่นเร็วนะแล้วแบบลากหัวง่ายมากๆทุกคนเก็บเสียงอีกต่างหากนะทุกคนแบบถ้าแบบยิงระยะกลางจริงอ่ะเราสามารถแอบยิงศัตรูได้โดยที่ศัตรูไม่รู้ตัวเลยนะเว้ย ผมเอาให้เพื่อน โอเคเขาไม่โผล่นะทุกคนแต่ว่าเขาไม่กล้าไงเขาหวั่นไงมาดิ เดินหน้า ด้านบนก็มีนี่ใช่ปะ โคตรเจ็บโคตรเจ็บ สวยดาวหนึ่งครับทุกคนอู้เดี๋ยว ถ้าเป็น M43 นี่เขาแตกนานเลยนะทุกคน โอเคเดี๋ยวผมงัดหัวเก่งกว่านี้นะ มาดิเราเข้าชาร์จเลยนะทุกคน เรามีแม็ก10เนี่ยเราไม่ต้องกลัวลูกซองนะ มาดิเดินหน้าเอาป้อมไม่ล็อก เอ้า งงป้อมไม่ล็อกเฉย มาดิเพื่อนผมมาเป็นยังไง เรียบร้อยอีกตัวนึงครับทุกคน ไปไหนอะ อ๋อนี่ไง นี่ครับทุกคนกดค้างก็เข้าหัวนะด้านบนอีก เรียบร้อยแบบนี้เก็บไป3จบเกมไม่เท่าไหร่วะเนี่ย10 คิวเลยปะ <laughs> มารอลุ้นกันนะทุกคนว่าเราได้กี่ kill นะ kill 2ไป2เกมถูกป่ะแล้วก็ kill 3อีก2เกม ไม่รู้ว่าได้กี่ kill นะแล้วก็รวม kill จากที่อื่นอีกเรื่อง MVP เนี่ยทุกคนมันแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ผมแค่อยากรู้เขาเรียกว่าไงอะ kill นะอ๋อ12 kill ทุกคน โอเคสำหรับเกมแรกนะคือแบบเฟี้ยวๆเลยนะเว้ยนี่เป็นไงเรามาดูเกมที่2กันต่อครับทุกคนโอเคผมขอไป หาห้องก่อนนะไม่แน่ใจว่าตอนนี้จะมีหรือเปล่านะทุกคนโอเคหาสมาชิก แล้วก็เลือกโหมดเลยครับทุกคน 44 จัดอันดับ หาสมาชิก โล่งเลยครับทุกคนโอเคงั้นผมเปิดห้องแล้วกันนะใครอยากเข้าก็เข้ามาแล้วกันนี่พูดเหมือน stream เลยว่ะ โอเคไม่มีจริงๆนะทุกคน โอเค รอคนเข้ามาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเชิญไปก่อนนะเขาเรียกหาสมาชิกอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเครอคนเข้ามาครับทุกคน เข้ามาแล้ว1คน2คนเฮ้ยแรงแดงหมดเลยเหรอ เกิน เอาทุกคนเชื่อมต่อล้มเหลวอะไรอะเน็ตผม ping เหรอ
รู้จักได้
ไม่น่าใช่ทุกคนผมว่า เอาจากกลุ่มไปแล้ว โอเคกดได้สวย3คนนะทุกคนรอบนี้ แรงแดงนี่ไงคือประเด็นแบบผมแบกแรงแดงอะไรอย่างงี้ป่ะ เขาพูดอะไรไม่รู้นะผมปิดลำโพงไว้ <laughs> เอ้า เขาไม่น่าเล่นคนนี้โอเค2คนก็ได้วะ อุตส่าห์จะลากมาเอาดาวด้วยนะลากมาเกาะแรงผมจะแท้ <laughs> ไปปากดีแล้วผมเนี่ยเลยวะ แต่ว่าแรงแดงเนี่ยผมก็ว่าน่าจะตึงอยู่นะทุกคน พ่อตัวเองเนี่ยก็ยังไม่เคยขึ้นเลยนะแล้วก็ มีความเขาเรียกว่าคาดหวังเล็กๆนะทุกคนโอ้ยเจอจับคู่เจอแล้วนะแล้วบางทีเราก็มีแรงแดงด้วยโอเคมีความคาดหวังเล็กๆนะทุกคนว่า อยากจะขึ้น Master สำหรับ rank 4-4นะเพราะว่าเคยขึ้น Master ของ rank โดดร่มไปแล้วนะทุกคน ไม่แน่ใจว่าจะทำได้ไหมแต่ก็จะพยายามนะทุกคนว่าเสียงมันเป็นอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวดังเดี๋ยวไม่ดังโอเค ประมาณนี้แหละนะเสียงแบบปกติไง ผมเก็บ4โชว์เลยเกมเนี่ยแบบแรงแดงนะเก็บ4โชว์แรงแดงอะไรอย่างเงี้ย มาด้านหน้าครับทุกคน กล่องไอ้พวกนี้เรายิงได้นะเว้ยทุกคนถ้ามันขึ้นเป้าสีเหลืองเนี่ยเรายิงแล้วมันแตกได้ด้วยนะเว้ย ทุกคนเห็นปะไปด้านหน้า โคตรเจ็บโคตรเจ็บ โอเคเพื่อนเราดาว1นะครับทุกคน เอาดาว2เพื่อนคนเดียวเนี่ยนะ ใช่ปะอุ้ย2-3คนเลยว่ะ โอ้โห3คน ดาว1มาดิ ปล่อยเลยเพื่อน ดาว2มาดิ อีกตัวนึงครับทุกคนเพื่อนเราดาวไปแล้วนะ ตัวนี้ก็1ต่อ4ไงมาดิ ดาว3คือคนรีบซ้ำกันนะเดี๋ยวเขามาชุบไงอุ้ยระเบิด โคตรเจ็บโคตรเจ็บมาดิ ผมตั้งกองไฟก่อนนะครับทุกคนเลือดจะหมดนะ โอ้โหเราชุบเพื่อนได้ปะวะต้องยิงก่อนนะเพื่อน สวยมาดิเก็บ4นะทุกคน แอคเปลี่ยนอีกทีละกันเก็บ4แรงแดงอะไรเงี้ยนะ
เยี่ยมเลย
โอ้โหคือแบบเป็นไง โคตรตึงโคตรก๊อตคือแบบ1 vs 4กับแรงแดงอะครับอะไรงี้นะคือแบบยิงเข้าหัวยังไงไม่ใช่แบบอัดตัวนะเมื่อกี้ก็มีแดงอยู่บ้างนะถูกปะแต่ก็มีบางตัวนะที่ damage สีเหลืองนะ <laughs> โอเคก็ช่างมันเถอะนะทุกคนแต่ก็เก็บ4อะทุกคน โอเคเกมนี้ต่อไปก็เก็บอีก4แล้วกันนะโอ้โหเป็นนักแข่งเลยไหมงั้นอะ ด้านหน้าครับทุกคนงัดหัวไป เฮ้ยไม่แตก เฮ้ยถามจริง ไม่แตกจริงดิ ตัวเขาไม่แตกจริงเหรอวะ เมื่อกี้เข้าหัวกี่เม็ดวะน่ะ โอ้โห
First blood.
ระเบิดผมไม่โดนด้วย เป็นยังไงด้านหน้า โอ้โหโอ้โหโอ้โหโคตรถึกโคตรถึกทุกคน วิ่งชาร์จเลยนะจังหวะนี้เนี่ยมาดิตัวสุดท้ายแล้ว โอ้โห
Double kill.
เนี่ยไม่แตกอีก เฮ้ย
Double kill.
โอ้โห เยี่ยมครับทุกคนแต่เพื่อนเราก็คิวได้นะโอ้โหผมยิงโคตรเยอะไม่แตกได้ไงวะ เฮ้ยเกินเขาคงไม่อยากให้ผมได้คิวแล้วไงคงแค้นผมเมื่อกี้แหละเก็บ4นะเขาคงจะคิดว่าเอ้ยพอแล้วไม่ต้องคิวแล้วอะไรอย่างงี้ป่ะ <laughs> ด้านหน้าไม่โผล่เลยว่ะทุกคน อุ้ย เอายิงไม่ได้ เอาคนนั่งว่ะทุกคน เอาเรายิงดาวตรงนี้ โอ้โหแม่งผมเก็บ2เลยเนี่ยถ้าผมเห็นอ่ะโอเคดันไปเลย ไหนเพื่อน เอาไม่โผล่ว่ะทุกคน น่าอยู่ตรงนี้แหละใช่ปะ มาดิโอ้ยไง สวยสองยาวทุกคน เขาฆ่าถึงตัวเองว่ะเพื่อจะแซงแล้วเนี่ยทุกคน4คิวแล้วเฮ้ย เพื่อจะแซงแล้วเกิน อันนี้คือแบบเล่นหวัง MVP ล้วนๆเลยนะไม่ได้หวังอะไรเลยเว้ยหวัง MVP หวังคลิปล้วนๆเลยนะตอนนี้เนี่ย โอเครีบอัพปืนอย่างนั้นทุกคน โอเค MP5 เลเวล3ทุกคน MP5 ผมใส่ skin ละหลังจากที่ไม่ได้ใส่ skin มาค่อนข้างจะหลายคลิปแล้วแหละนะฮะ ด้านหน้านี่มีครับทุกคนนั่นไง ผมต้องโยนระเบิดไปวะถ้าโดนนี่ผมวิ่งชาร์จเลยนะ ผมว่าโดนแหละทุกคนแต่จะตายหรือเปล่าแค่นั้นเองนะ โอเคโดน45วิ่งชาร์จเลยครับทุกคน เขากระชากปืนดักผมอยู่ปะเนี่ย ไม่รู้นะคน
First blood.
โอเค ไม่ใช่มาดิ เฮ้ยเขาตั้งวอลปิดเพื่อนให้เราคิวเถอะเราได้คลิปแล้วเพื่อน นายทุกคน โคตรเจ็บโคตรเจ็บยิงไม่โดนเลยโคตรเจ็บไปก่อน มาดิผมมาสวย ตามทุกคน โอเคเหลือตัวสุดท้ายนะ ข้างหน้าทุกคนสวยเฮ้ย MVP โอเค เพราะว่าจะไม่ได้ MVP นะทุกคนเพราะว่าเราไม่ตายเลยไงเราก็เลยได้ MVP นะทุกคนถ้าเราตายนี่เราก็อาจจะไม่ได้ก็ได้นะนี่เป็นไง แบกแรงแดงของจริงนะผมเนี่ยแอคเป็นหนึ่งทีละกัน เป็นไงสังหาร6ทุกคนตาย0อะไรอย่างงี้นะ โอ้โหคือแบบโอ้ยจะขึ้นแดงแล้วเหรอวะ <laughs> อีกตาไหม <laughs> เดี๋ยวเล่นทุกคนแล้วคนอาจจะเห็นว่าไอ้พี่ทำไมดาวมันไม่ต่อเนื่องเลยวะ ผมได้ไปเล่นอีก 2-3 ตาเมื่อกี้นะทุกคนที่ไม่ได้อ่านให้ทุกคนอ่านแหละแต่มันลงไม่ได้นะเพราะว่าผมได้ที่3ที่4อย่างเงี้ยทุกคนจะดูไหมล่ะ คอนเทนต์เนี่ยแบกแรงคนใน4-4นะแต่กลับกลายเป็นผมไปเกาะเขาซะงั้นนะผมก็เลยแบบไม่ได้ลงทุกคนก็คงไม่เป็นไรหรอกนะเพราะว่าเกมนี้ผมก็มาแบกนะทุกคนใช่ปะโดยเฉพาะช่วงต้นเกมเนี่ยเก็บสีนี่คือโคตรแบกเลยนะ <laughs> นี่เป็นไงก็ประมาณนี้นะครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเว้ย เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับทุกคนนี่เพื่อนโคตรตึง แค่นี้แหละทุกคนเจอกัน